สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้กับวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาหกสามนะคะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ ที่ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ มีทุกวันจันทร์นะคะมาพบมาพ้อกันค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะ ที่ดอนทอยนะคะ อุ้ย ตกหนอง ตกจะลุก ตกจะลุก ใส่ของเจ้า
เออก็นอนซ้ายอยู่นี่
บะ
ค่ะว่าขาวแมวนี่
โอ้ สองตัวนะเท่าไรนะสองตัวขาวฮะ
เล่นี่นะ
เออนี่นะ
อีเล่นี่
คะ
อีเล่นี่
เล่นนี่บ่
งามงาม
งัวงามนี่เต้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
แปดสองสี่หนึ่ง
แปดสองสี่หนึ่ง
สามหมื่นหกต่อได้
สามหมื่นหกต่อได้เหรอสันสนะ
ใจติดต่อหน้า
สนใจติดต่อ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
สิบค่ะ
น้องบัวสิมพันอยู่น้องบัวสิมอันนี้ที่สามสี่ตัวนี่ สามสี่ห้าตัวนี่นะคะ
เอามาใส่เอาคนน้ำผู้บาติดตามอยู่
ค่ะ
ผู้บาโซ่ผู้ใช้เปิดเบิ่งเรื่อย
โอ้เจ้าของงัวบ่
เอาเจ้าของค่ะ
เจ้าของงัวนะคะ อันนี้คือเจ้าของงัว
ค่ะ
สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ เดือนเดือนดารางัวงาม ดวงดารางัวงาม
คุณสากรโพนยางคำ
ศูนย์สหกรณ์
โพนยางคำ
โพยังคำ โอ้ส่งส่งนั้นบ่คะ ศูนย์สหกรณ์โพยังคำนะคะ อ้าวสองตัวนี้ มุมขนาดเลยตากตากฝน ตากฝนแล้วก็ เกลือกขี้ตม เกลือกขี้งัว เกลือกขี้งัว อ้าวคือเบิ่งกันแท้เจ้าของไปใส่แล้ว เจ้าของอยู่ใส มาทางนี้แปลนเออเติด เบิดแล้วทำมาทางนี้ คนขึ้นรถเบิดแล้วพอดี คนขึ้นรถหมดแล้ว
แดงเนี่ยแดงได้จังว่าแบบ
นี่บรรยากาศตลาดจะวายแล้วนะคะ จะขนขึ้นรถแล้วค่ะเวลาฝนตกฝนตกแล้วก็ขนขึ้นรถแล้วนะ
แม่ก็แดงยิ่งขึ้นเลย
โอ้
เออพอดีขายออกซะพอขายรูปได้ห่าง
โอ้ตัวนี้ห้องเท่าไหร่นะ
ว่าผมเลย
บ่ห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าสิบห้าเลย
ห้าสิบห้าคู่นี้ โอ้สองนี่สองตัวนี่บ่
ครับ
ห้าสิบห้า สองตัวนี้ห้าสิบห้า
ม่านตัวหนึ่ง
ตัวนี้ม่านบ่คะ
ม่านสองเดือนแล้วตัวนี้
ม่านสองเดือนแล้วตัวนี้ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า ที่น้าห้อยไหนคะ
มาแต่ไหนเลยฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
น้าห้อยไหน
เตย
ดอนเตย
ครับมาแต่นาทม
มาแต่นาทมดอนเตยสัมผัส
มาแถวบ้าน
แถวนี้ล่ะ
แกมาไก่
ไม่ได้ไก่ โคมนี้นะคะเนี่ย
ใส่
อันนั้นเด้
หัวเพื่อนน่ะ
บอก
เอาเลยสิบเป็นเรื่อง
ซื้อไปเลี้ยงบ่ ซื้อไปเลี้ยงอัน คักอยู่เลยนะ มันมีท้องอยู่แล้วนี่ มีท้องแล้ว สนใจก็ทักมาได้นะคะ เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่กำลังแยงอยู่ผู้ที่ซื้อกันดิ ผู้ใดผู้ใดผู้ใดมาอัน มาเร็วก็ได้เร็วเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะขายเพิ่นจะโตรองกันละ
เพิ่นไปยังหาร้อย
ตัวน้อยเท่าไหร่นะ
บ่จักเลยจัก
ซาวอ่ะ ซาวซาวก็ยี่สิบอันเดียวกันเลยเนาะ ตัวนี้ซาวคนเนาะยี่สิบ เนี่ยรุ่นนี้ละค่ะ รุ่นนี้สองหมื่นไปเลยค่ะรุ่นนี้ สองหมื่นรุ่นนี้
แต่มันคิดเอาเนี่ย อะไร
อันอันนั้นเดที่ยืนอยู่ค่ะ
อันนั้นสามคอยให้แล้วเจ็ดสิบแปด
สามตัวเจ็ดสิบแปด สามตัวเจ็ดสิบแปด ลูกเทิกตัวน้อยนี่ สามตัวเจ็ดสิบแปดว่าสัน สามตัวเจ็ดสิบแปด สามตัวนี้เจ็ดสิบแปดโอ้นอนคนเมื่อยเนาะ คะ ใส่ ตัวนี้บ่ ถ้าสนใจทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองเจ็ดสี่ ศูนย์หกสามสอง สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์นี้นะคะ
ถ้าได้ครับนี่จะขอก็บอกเพื่อนพ่อ
ตัวนั้นค่ะบลูกตัวน้อย โอ้ อันนี้เสริมดังติ เสริมดังกินปลาแดกก็เลยบิดวะติ โอ้ <laughs> กินปลาแดกก็เลยดังบิดบ่ เสริมดังติ โอ้ เท่าใดสัน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด เสริมดังอันกินปลาแดกมันก็เลยเบี้ยวบ่ สิบเจ็ดว่าสัน เออ เออ เอ็ดดังใหม่ตัว ตัวนั้นเท่าไหร่ก็ลืมละ เศร้าสาม เศร้าสามตัวนี้ ตัวนี้เศร้าสามมาสัก ยี่สิบสาม โอ้ดังมันเบี้ยวอีหลีนะ ดังมันเบี้ยวอีหลีนะ ดังดังมันเบี้ยวหะนะ มันกินปลาแดกมันก็เลยทางบัดดังเบี้ยวติ อันนี้ก็สนใจทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ ศูนย์หกสี่ หกเจ็ดสี่ ศูนย์หกสี่สองเจ็ดสี่ ศูนย์หกสามสองนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เจ้าเดียวกันค่ะ กับสามตัวนะคะ กับที่อันที่อันที่เบี้ยวนะคะ ที่จมูกเบี้ยวนะคะ เพิ่นว่ามันกินอัน <laughs> เสริมดังใหม่มันกินปลาแดกที่มันก็เลยเบี้ยวติ <laughs> นี่เจ้าเดียวกันนะคะ ที่เบอร์ที่ให้นะคะ ต่อรองได้ค่ะ ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ที่บอกไปนะคะ สามตัวนี้ แล้วก็ตัวขาว แล้วก็ตัวนั้น แล้วก็ตัวนั้น โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี่นะคะ
ไอ้ยังว่ากันไปซื้อแพงกันเลย เขาซื้อขายกำไรสองคู่ละห้าร้อยห้าร้อย บัวบัว เส้นมือนี่ เงินเส้นว่ามันแสนขึ้นสองแสนอยู่ตลอด
ได้ยักโตมั้ยนี่ ได้เก้าโอ้ ได้หลายนะมื้อนี้
ว่าหมานเอารถมาสองลำหมดนะ
อารมณ์มาสองคันผัว
แม่น
โอ้
สี่คัน
บ่มาทางได้สองคัน
อ่านบ่ออกแล้วอ่านบ่ออก ถ้าได้เจ็ดพันตัวนี้สิอ่านออกอยู่เลยสิไปขายเจ็ดพันห้าแปดพันไปนะ
ตลาดก็จะวายแล้วก็หาเลาะอีกจังหน่อยค่ะ คนขึ้นรถแล้วทองหลายเพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะ คือผูกจะรอจะแล่ใส่หลังรถละ สิพากันเมื่อละ
บ่มีควายมือนี่ผมมาถ่ายคน
บ่มีควายบ่อ้าวบ่ได้เอางัวมาบ่คะ
บ่มาซื้อ
เอามาซื้อได้แล้วบ่
ถ่ายไปเลย
ได้แล้วบ่
ซื้อ ในตัวนึงซื้อแล้ว
อยู่ไส ได้งัวบ่ มื้ออื่นตลาดบ้านใด ไปบ้านใดมื้ออื่น ขายแล้วเพาะ
บ่ทันได้ขาย
เท่าใดน่ะ
หมื่นไป
อันนี้หมื่นไปจะเมื่อบ่
เมื่อแล้ว
จักโตเพาะเอามาน่ะ
เอามาสามกล้วยสอง
ขายแล้วควายค่ะ
นั่งเอากล้วยไว้นะขาย
ดิ
ด้านเป็นยังไงอยู่ตลาด
คะ ใส่อยู่ใส่
มาขายของเลย
ใส่ควาย
กล้วยทั้งรถ
เอาคืนละ อันนี้ก็สับคืนน้ำกันบ่
เออ
เอาคืนรถแล้วผู้เดียว
ขายแล้วบ่นี่
เดี๋ยวสิเบิ่งไปเบิ่งควาย ไปแล้วออกไปแล้วออกไปหมดแล้ว คนก็ตกไล่แล้วคนก็ตกไล่นะเพาะ
ข้ามฝนเลยปีนี้
ตกไล่ เมื่อไปตลาดบ้านไหนเพาะ
วันวันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารบ่ไปวันอังคารพัก
บ่โอ้วันอังคารบ่ไป
ตลาดบ่ใหญ่ตลาดบ่อ้วน
ตลาดนาล้อม กับกุสุมานนะพอมื้ออื่นน่ะ
เออ
ใหญ่อยู่บ่
ไงอยู่
แต่วันอังคารบ่ไปติ
พักผ่อน
พักผ่อนเนาะ
ไปที่ตลาด
ตลาดได้แน่พอไป
ว่านเสียกา
เซกาโอ้ไปเซกาบ้านนี่
เสียกาครับไปหัวหินลาด
พอควายสองตัวนะเท่าไหร่นะ
สองตัวบ่
ค่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นตัวเมียบ่พอ
ตัวเมียหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
ตัวเมียตัวผู้ ห้าหมื่นติ เพราะถ้าแม่สนใจอัน ฝากเบอร์เนี่ย ถ้าข้าเจ้าสนใจเจ้าโทร
สนใจดิ
จ้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสามหก
แปดสามหก
สามสามเก้าเจ็ด
สามสามเก้าเจ็ด
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งสาม ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์อันพ่ออย่าง
โอเค
พ่อเคน นี่งัว พ่อมือเท่าไหร่นี่
นี่บ่
จ้า
หมื่นแปดห้าร้อย
หมื่นแปดห้าร้อยสังงัวค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ พ่อเคนค่ะพ่อเมื่อบ้านไหน
พรเจริญ
พ่อเจริญ พ่อเจริญสนใจทักมาได้ค่ะแถวๆนั้นกะ โอ้ไปตลาดกุเรืออยู่บ่พ่อ
ไปอยู่
โอ้กุเรือไปอยู่
ไปทุกนัดเลย
กุเรือกุเรือแล้วก็อันเซกาเนาะ
คุณเรื่องอะไรเสียกา
ดอนทอย
ไปหัวหินลาด
หัวหินลาด
สุก
วันศุกร์ใหญ่บ่พ่อ
ใช่คือกัน
เด้ วันศุกร์บ่เด้เออ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไป สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์พ่อ ศูนย์เก้าเก้า แปดสามหก สามสามเก้าเจ็ดที่พ่อเคนะคะ ทักมาได้ค่ะ เอาขึ้นรถแล้ว จะเอาพร้อมไปส่งนะคะ นี่พร้อมไปส่ง ถ้าใครสนใจ โทรมาคุยได้ค่ะรถส่งงัวส่งควายสันผลละ
ครับไปล่องใต้ล่องเหนือได้สบาย
ล่องใต้ล่องเหนือ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
ห้าสามสี่ห้า
ห้าสามสี่ห้า
ครับผม
อันนี้คือเบอร์รถที่ส่งวัวส่งควายสุขสันต์
สุขสันต์ บอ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 
พร้อมส่งทุกที่สันผลละไปทุกที่ที่ต้องการให้ไปส่งนะคะอันนี้คือรถส่งวัวส่งควายนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า